สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนผึ้งนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อย บ้านมอญห้วยน้ำใส ธารน้ำร้อนบ่อคลึง แล้วก็ camping hill & Cafe เองค่ะ
ถ้าเป็นข้าวแดกงาเขาจะเอาข้าว
ข้างเลย
ค่ะข้างเล่นค่ะ
แล้วตอนนี้เรากำลังซิ่งเจ้าเถ้าแก่น้อยของเราคันนี้ไปให้ทัน 7:30 ที่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ตอนนี้มาถึงตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะคะ อากาศหนาวมาก แล้วถ้าใครมีน้ำจะเอาไปข้างในนะคะ น้ำที่เตรียมมาจากข้างนอกเนี่ย ทางตลาดเขาขออนุญาตไม่ให้เอาเข้าไปนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ข้างในคนคึกคักมากเลย
ไม่เป็นไรใส่ตังค์แทนก็ได้เราใส่ตังค์แทนได้
และก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเขาจะเป่าเขาสัตว์เป็นระยะเป็นสัญญาณว่าพระมาแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มือเหน็บกิน
ส่วนที่เราเห็นห้อยสวยงามสีสันสดใสนี่เขาเรียกกันว่าโมบายคังดงนะคะ เป็นตัวแทนของเหมือนใยแมงมุมเป็นเครื่องรางของขลังของที่นี่ด้วยนะ หลังจากทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องของการ กินค่ะ ไปหาของกินกันเลย หนาวๆอย่างนี้ร้านแรกมาเลยก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บโบราณชามละ 35 บาทค่ะ ต่อด้วยผัดไทยโบราณ
ก่อนนะ
ค่ะ
105ขอบคุณค่ะ
เงินสดได้ไหมคะ
เงินสดก็ได้ค่ะ นี่ก็น้ำพริกยังมีอยู่นะคะ จะไปเป็นของฝากได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ยหนาวมากเลย อันนี้ผัดไทย35 บาท
เดี๋ยวพ่อเตะ
สามโอ้เราไม่ได้ปรุง อร่อยแล้วไม่เป็นไร โอ้ยมือแข็งทำไมมันหนาวอย่างนี้
เมื่ออากาศมันเย็นดีเว้ยไม่น่าเชื่อ
มือไม้สั่นไปหมดแล้วอากาศหนาว อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ความร่วมมืออย่างดีในการถ่ายทำ
ตอนนี้เรามานั่งที่ใหม่เราหาที่นั่งใหม่เป็นที่นั่งริมลำธารเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ และนี่ก็คือร้านขนมอุ้ยอุ้ยหรือขนมจีนนั่นเองค่ะ
ขนมจีนหยวกกล้วย
ส่วนอันนี้เมนูเด็ดข้าวแดกงาคิวยาวมาก
อืมอย่างงานอร่อยมากสุดยอดเยี่ยมเบิ้ลไปแล้วเนี่ย เบิ้ลเลย
อันนี้ขนมครกรอคิว1ชั่วโมงก็เลยไม่ได้กิน ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ 25 บาทเหมือนกัน กำลังเลือกหาซื้อกิฟระหว่างกิฟกับปิ่น เพราะว่าหัวยุ่งเหลือเกินวันนี้เอาอะไรดี หรือจะเป็นที่คาดผม แต่เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกนะ
โอเคโอเคโอเค
นั่งรถมอเตอร์ไซค์มา
โอเค
โอเค
อืม
แม่ดอกพุธเหรอ
ลง อบต
ถึงแล้วค่ะเป้าหมายที่2บ้านมอญห้วยน้ำใส
อ่า
อนุญาตนะคะ
สูตรโบราณนะหนูคนสวย ซาลาเปาร้อนๆก็มีลูกป้าอุ่นร้อนๆจ้าหนูจ๋าข้าวจี่ก็มีลูกจ้ามันจะหอมดอกมะลิ
จะหอมใช่ใช่หอมค่ะ น้ำผึ้งมะนาวแก้วเล็ก อ๋อที่มาปะบนแก้มเราก็คืออันนั้น อ๋อนี่ไงนี่ไง ธนาคาร3 กระปุก100แล้วหนูรับให้ค่ะ
ไปเลย สลามเลย
ค่ะ นี่คือเกี๊ยวหมูของบ้านมอญ เดี๋ยวลองชิมดู
ปรากฏว่าเนื้อหมูแน่นมากเต็มปากเต็มคำอร่อยมาก
ก็มี50 บาทพอดีนี่หว่า
จะหมดแล้วเหลือเท่านี้แค่บนเตาเนี่ย เมื่อเช้าคนเยอะ คนก็มาลุมกัน
อ๋อ
หมด
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน หมูลงรูนะคะ
คนก็เยอะๆตอนเช้าตอนเขาตัก
หมูลงรูคืออะไรเอ่ย
ตอนนี้สายแล้วคนก็จะน้อย
เดี๋ยวจะมาชิมหมูลงรูกันค่ะ ไม่มีใครเห็นเราได้3 วิกินได้ใช่ไหม อร่อย เหมือนแหนมสด หมูลงรูแซ่บหลาย มันเหมือนกับข้าวแดกงามะ
ถ้าเป็นข้าวแดกงาเขาจะเอาข้าวไปตำนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเอาแป้งข้าวเหนียวไปนวดกับมันญี่ปุ่นนะคะ ไอ้ตอนแรกมันจะมีสีม่วงนะคะ แต่ตอนนี้สีม่วงหมด
อ๋อ อืม
เมื่อเช้าคนแน่นไหมครับ
ก็พอได้อยู่ค่ะ ไปโอปอยตอนเช้าเพราะว่าที่นู่นเนี่ยเขาใส่บาตรเช้าค่ะ ค่ะมาขึ้นได้เลยนะคะ
แล้วที่นี่ใส่บาตรกี่โมง
ประมาณ8 โมงค่ะ
ก็เท่ากันเนาะ
ก็เท่ากัน
7 โมงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชิมหน่อย
อ่ะ ยังไงเยอะ
ตอนนี้ทางเลย
ค่ะฮังเลหมูค่ะตักข้าวได้
กินขนมจีนหยวกกล้วยที่โอ๊ะป่อยไปแล้วก็เลยกินขนมจีนแกงไก่ที่ตลาดบ้านมอญค่ะ
160
160
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Bamboo House Cafe นะคะ อยู่ใน บ้านมอญห้วยน้ำใสค่ะ
มันไม่บิน โอเค ป๊าบถ่ายหน้าน้องอีกทีหนึ่ง <laughs> บายบาย จ้า ปลอดภัยจากผึ้ง
<laughs>
ไม่เช่นนั้น
จะมาอีกแล้วตุ้ม <laughs> มิกาเซ่ยิงฆ่าตัวตายมาเลย
เราจะโดนผึ้งต่อย ไม่ใช่น้อย
ตุ้ม
รู้สึกเหมือนป่า
โอ้โห หนามยาวขนาดนี้เชียวเนี่ย บ้านผมไม่นิดเดียวเองอะ
นี่หนามเหรอ
ดู ต้นไออันนี้ต้นอะไรนะ ไผ่ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรนะ
ทำไมหนามมันยาวเป็น
ต้นงิ้วนะ
ทำไมหนามมันยาวขนาดนี้อ่ะ ว้าว
และนี่คือต้นน้ำของธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะคะ มันจะมีควันขึ้นมาอ่อนๆนะถ้ามองเห็นนะ
<laughs> ที่
แล้วเราจะลองลงไปสัมผัส
ไปทางเดิม
เอามือแตะๆดูเท่านั้น
ร้อนกว่านี้อ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ไม่แข็ง โอ้แต่ได้
ลองแตะดิ แตะแล้วบอกด้วย
ไม่ร้อนมาก
นะคะ อะ ไม่ร้อนนี่ ไม่ร้อนไม่ร้อน แต่ตรงนั้นนี่ควันเอ้ยร้อนร้อน
โอ้ยตรงนี้ร้อนเลย
แล้วเขาไม่มีป้ายห้ามเล่นเล่นได้นะ
อ๋อ ควันขึ้นเลย
จะลอง ปุ๊บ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 
อ๋อ
ใครกับมันแก้ได้
เธอเอานิ้วจุ่มลงไปยัง
จุ่มแล้ว
เธอลองจุ่มดิร้อนไหม
ร้อนดิ
เหรอ
ร้อนนิดนึงร้อนนิดนึง
ที่นี่คือ Camping Hill and Cafe หรือว่าสปัน2นั่นเองนะคะ และนี่คือวิวด้านหลังของที่นี่ค่ะ สวยมากเลย อันนี้คืออเมริกาโน่มะพร้าวกับเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ที่นี่เราขึ้นมาสูงเราต้องกักตุนความสุขนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูทางลงของเรา ทางลงของเราลาดซีเมนต์สวยงาม แต่แค่ตอนต้นนะ บอกเลยว่ากลัวมาก จริง แต่เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ตบท้ายด้วยมื้อเย็นในเมืองนะคะ
โอเค อาหารเย็นสำหรับวันนี้
แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ